เออจะกินอะไรดีอะเยอะแยะไปหมดเลย
เริ่มต้นที่ข้าวดีๆสิ ไม่ต้องคิดเยอะ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์บ้านสวายสอ จังหวัดบุรีรัมย์ซื้อปุ๊บ รับปั๊บ เลือกสิ่งดีๆ ให้ร่างกายตั้งแต่คำแรก ข้าวออร์แกนิกของไทย มาจากแหล่งปลูกธรรมชาติ ไม่แต่งกลิ่น ไม่มีสารเคมี อร่อย นุ่ม หอม อิ่มกาย สบายใจ ทุกมื้อ
ในตัวแอปพลิเคชันนี้ค่อนข้างจะใช้ง่าย เราแค่ลงทะเบียนว่าเรามีสินค้าที่ต้องการขายนะ เราสามารถขายให้คนที่อยู่ต่างถิ่นได้ โดยที่ไม่ต้องเจอกันก็ได้ เราสามารถพูดคุยกันได้ และสามารถส่งให้กันได้ครับ แอป Rice Business Matching ดีจริง ๆ
Rice Business Matching จับคู่ธุรกิจข้าวไทย ก้าวไปด้วยกัน ติดตามข้อมูลกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวง่ายๆ เพียงสแกน QR Code หรือเว็บไซต์ brpd.ricethailand.go.th และช่องทาง Facebook YouTube สั่งได้แล้ววันนี้ ผ่านแอปพลิเคชัน Rice Business Matching โหลดเลย